มาปุ๊บหมดปั๊บนะคะ สินค้าขายดีค่ะของทาง Penshoppe นะคะ ซึ่งก็เพิ่งจะเปิดตัวค่ะ คอลเลกชันใหม่นะคะ ที่ได้ลิซ่า blackpink ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์ให้นะคะ มาพร้อมกับแคปชั่นโดนๆค่ะ บอกว่าหยุดสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนนี้ซะนะ เพราะว่าราชินีคนโปรดของเรานั้นมาแล้วนะคะ นั่นก็คือลิซ่า blackpink นั่นเองค่ะ กลับมานะคะ พร้อมกับ Penshoppe ทุกสไตล์นะคะ เราแทบรอไม่ไหวค่ะที่จะลองนะคะ แหมพอโพสต์คลิปคลิปนี้ค่ะ ลงไปทั้งใน ไอ จี นะคะ Twitter แล้วก็แหล่งโซเชียลต่างๆนะคะ ของทาง Penshoppe ค่ะ ไม่นานค่ะสินค้านะคะที่ลิซ่า blackpink ใส่ค่ะ ตอนนี้นะคะก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แหมก็สมฉายาเนาะเจ้าแม่โซเอาค่ะ แน่นอนค่ะว่ามาในลุคสดใสแบบนี้นะคะ ถูกใจแฟนๆ ชาวฟิลิปปินส์มากๆเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะก็โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าสาขาอื่นที่ประเทศอื่นยังจะเหลืออยู่หรือเปล่านะคะ แต่คลิปโฆษณาค่ะเพิ่งจะถูกเผยแพร่ไปเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้เท่านั้นเองนะคะ ก็น่ารักสมใจจริงๆค่ะ แล้วก็หน้าช็อปนะคะของ Penshoppe เองนะคะ ก็ดูเหมือนว่าจะมีชายหนุ่มคนหนึ่งนะคะ ถึงขั้นกับคุกเข่านะคะ อยากจะขอแต่งงานน้องลิซ่า blackpink กันเลยทีเดียวค่ะ ก็เป็นโมเมนต์น่ารักนะคะ คือที่นู่นเนี่ยต้องบอกว่าลิซ่าก็ดังมากๆเลยนะ แล้วก็มีป้ายบิลบอร์ดต่างๆนะคะเยอะแยะมากมายค่ะของเธอนะแปะตามทุกที่เลยค่ะ แล้วก็พออัปเดตล่าสุด Penshoppe มีคอลเลกชันใหม่มานะคะ ก็มาโพสต์แล้วก็แน่นอนค่ะ ตอนนี้โซเอาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แอดก็เลยเอาคลิปน่ารักน่ารักนะในการประชาสัมพันธ์นะคะพรีเซนเตอร์คนสวยนะออกมานะ <laughs> ยังไม่ทันจะได้โปรโมทสักเท่าไหร่เลยนะ ของก็ขายหมดซะแล้วนะคะอ่ะก็มาอัปเดตข่าวสารให้ทราบค่ะ ก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า